กราบสวัสดี นายฮ้อยเพิ่นกล่าวไว้ว่า อยากทุกข์ให้ซื้อหวย อยากรวยให้ซื้องัว พาเพื่อนเพื่อนออกมานาหลังบ้าน อันนี้คือป่าหญ้าซิกแนว ถ้าเราเลี้ยงงัวเราก็ต้องมีอาหารสำรองให้เขา นอกจากสิ เราสิปล่อยเลี้ยงทุ่งแล้ว เราก็ยังได้ปลูกหญ้าไนไว้ยามหน้าเดือนพฤษภา มิถุนา อาหารสำรองอีกอย่างหนึ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าอีกจักหน่อยเราก็สิได้เดือนเมษา พฤษภา มิถุนา เราก็สิได้ไถฮุดนา พอไถฮุดนาแล้วก็บ่มีหม้องเลี้ยงงัว เราก็ต้องหาอาหารสำรองไว้ ข้าวโพดนี่เราก็สิ ถ้ามันนั่นแล้วก็สิสับ ปั่นแล้วก็หมัก หมักอาหาร หมักรำ หมักกากน้ำตาลไว้ ไปซื้อเขาก็ตกกระสอบละสามสิบห้าบาท สามสอบร้อย อันนี้เราปลูกแบบใช้รถ ใช้เครื่องหยอดข้าว เอามาดัดแปลงเป็นเครื่องหยอดข้าวโพด น้ำที่ใช้รดก็เป็นน้ำโซลาร์เซลล์ แต่มันก็ ถ้าเราสิปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ใส่เลยโดยตรงมันก็บ่ดี มันก็สิเป็นกรดเฮ็ดให้หน้าดินเค็ม ข้าวโพดก็สิบ่งามเท่าที่ควร หม้องใดถูกน้ำอันนี้หลายหลายก็สิเป็นขาวขาว หม้องบ่ถูกเลยก็บ่เกิด อันนี้มันกำลังฟื้น ทีแรกถูกน้ำใหม่ใหม่นี่ มันสิขาวเป็นดินเป็นกรดกรดเป็นกันกัน เป็นคือนาเกลือนี่ อันนี้เราปลูกตั้งแต่เดือน ประมาณต้นเดือนมกรา เพิ่งเกิดเพิ่งใหญ่ เลี้ยงงัวเราก็ต้องมีอาหารสำรองเนาะ ถ้าสิให้หากินนำนาช่วงนี้ได้อยู่ พอช่วงเราไถฮุดแล้ว เราหว่านข้าวแล้วนี่ก็สิบ่มีหม้องเลี้ยง นี่ต้น พอออกจาก อั่น ข้างหลังบ้านแล้ว เราก็พาเพื่อนเพื่อนย่างออกมาข้างนอก อันนี้เป็นต้นส้มจุก ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตก ดินก็สิแห้งจั่งซี้ล่ะ อีกอย่างหนึ่งเราปลูกอิหยังบ่ได้ดอกช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงไก่ตีเนาะ ปลูกหยังไว้ไก่ก็มาเขี่ยทิ้งหมด ปลูกได้แต่ต้นไม้ที่ไก่บ่กิน ถ้าต้นใดไก่กินนี่บ่เหลือ ถึงสิอ้อมไว้ก็ช่าง ไก่กระโดดเข้าไปย่ำไปเขี่ย ขนาดเอาเฟียงมา อั่น ถมไว้ปานใด กิ เราเป็นคนถม ไก่เป็นคนเขี่ยออก ต้นบักสีดากิมจู ปลูกได้เฉพาะต้นที่ไก่บ่จิก มดแดงก็ขึ้นไปเจาะ อั่น ยอดมันจักเป็นอิหยัง พาเพื่อนเพื่อนมาชมว่าเราปลูกอิหยังแหน่จักหน่อย อันนี้เป็นต้นผีเสื้อ เฟิร์นผีเสื้อ เฟิร์นปีกผีเสื้อ ส่วนมากไม้หมู่นี้มันสิอยู่เทิงภูเทิงเขาเนาะ อากาศหนาวหนาวเย็นเย็น อันนี้เป็นเขากวาง มันบ่สา มันสามารถปลูกได้อยู่นำ อั่น พื้นที่แบบเรา แต่ว่ามันก็สิบ่งาม แดดเลีย มันมักพื้นที่ที่ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น ดอกอันนี้เด้อนี่ยามคืนนี่หอมหอมหอม ยามมื้อวันนี่บ่ถูกกลิ่น พอยามมื้อคืนนี่ย่างออกมา หาว่ากล้วยสุกอยู่ใด หอมคือจั่งกล้วยหอมทองสุกแหม ดอกมันแหม หอมคักอีหลี ออกมาว่าแต่ อั่น อิหยังกล้วยอิหยังหอม ว่าแต่ถูกกลิ่นอิหยัง มื้อนี้เราก็สิตื่นขึ้นมาก็นึ่งข้าวไว้ก็ย่างไปเล่นลงไปหาเบิ่งป่าหญ้า มื้อนี้สิพาเพื่อนเพื่อนไปตลาดจักหน่อย ไปซื้ออาหาร ไปซื้อกับข้าวมาไว้ให้เด็กน้อย นี่ก็พอนึ่งข้าวสุกแล้วก็บ่ทันได้กินข้าวเช้าดอก เราก็พากันไปซื้ออาหาร ระหว่างทางก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนเพื่อนเบิ่ง อันนี้คืออำเภอหนองกี่ กำลังมุ่งหน้าไปตลาด ตลาดสดหนองกี่ จุดหมายอีกหม้องหนึ่งก็คือร้านยา ขาย ขายเครื่องต่างต่างเกี่ยวกับไก่ มื้อนี้ก็ดีใจนิดนึง มื้อนี้เงินเข้าออกแล้ว เงินเข้าที่เราไปขาย เงินเข้าบุรีรัมย์ เงินเข้าโคราชก็เข้าแล้ว ก็เลยสิพากันไปกดเบิ่งเงินแล้วก็สอดเบิ่งบัตร เข้ามาซื้อขนมในเซเว่นให้เด็กน้อยจักหน่อย แล้วตอนที่เราไปตลาดสดบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนเพื่อนเบิ่ง ตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว มาเบิ่งว่าเราได้อิหยังแหน่ อันนี้ก็เป็นนี่ล่ะปลา อันนี้ก็เป็นปลาหมึก ปลาหมึกแช่แข็ง มีแต่อาหารแช่แข็ง อันนั้นก็เป็นนักเก็ต อันนี้ก็เป็นแมงจีซอน แมงกะชอน อันนั้นก็เป็นนี่แมงกิ มัง เขาเรียกว่าแมงกีซอน อันนี้บวบ เราซื้อหอยมา เราว่าสิมาแกงใส่หอย อันนี้ก็สิเอามาแกงใส่หอย ฟักทอง อันนี้เป็นเห็ดก็สิมาแกง มื้ออื่นสิแกงหอย แล้วก็ได้ดักแด้ถุงละร้อย อันนี้บัก เอ่อ บัก บักขามป้อมแซ่บแซ่บเด้อ หน่วยใหญ่แล้วก็แซ่บพร้อม อันนี้บักเขือเคียสำหรับไก่ ไก่ตีของเพิ่นนั่นล่ะ นี่คืออาหารที่เราไปซื้อมามื้อนี้